มีลู่วิ่งที่บ้านจะอยากแบบเรียกความฟิตหรือว่าคงความฟิตไว้ สำหรับคนวัยทำงาน ซึ่งเวลาไม่มาก ก็ ท่านนี้ก็ถามผมอ่ะเดี๋ยวผมมามาแนะนำแบบง่ายๆคร่าวๆจะ มาดูกัน ก็อย่างแรกนะครับนะลู่วิ่งถ้ามีที่บ้านหรือไปที่ยิมแล้วเวลาน้อยเนี่ยผมจะให้สังเกต ตรงนี้มันคือความเร็วนะครับแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะของผมยี่ห้อนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เป็น สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เก้าหกสาม ผมจะไม่พูดถึงอัตราการเต้นหัวใจแล้วก็ไม่พูดถึงไม่ลงลึกในรายละเอียดว่า endurance คืออะไร tempo คืออะไร ผมจะพูดง่ายๆแล้วแล้วลองไปทำตามดูเพราะถ้าพูดอย่างนั้นเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยเพราะว่าอัตราการเต้นหัวใจมันรายละเอียดมันเยอะอ่ะนี้ผมจะแนะนำว่าอย่างแรกเลยก็คือแล้วแต่นี่นะนี่กดสตาร์ทเนาะ ความเร็วอันอันนี้มันอยู่นี่ อ่าผมก็แนะนำให้กดความเร็วประมาณสามหรือสี่เดิน ลู่วิ่งมันจะเดินไปช้าๆอย่างนี้ อืมถ้าเราเดินมาอย่างนี้ อ่าก็คือการ warm ไปก่อนอ่า warm ไปก่อนสมมติสมมติอันนี้มันถึง warm ไปแล้วห้านาทีนะ warm กะว่า warm ไปห้าทีนี้ ผมให้เพิ่มเป็นความเร็วผมแนะนำให้ใช้อย่าเหนื่อยเกินไปก็ความเร็วหก นี่นี่นี่ระยะทาง ทีนี้พอความเร็วหกมันจะเร็วขึ้นอย่างนี้ เอาง่ายๆเลยนะไม่ลงลึกรายละเอียดมาก ผมไม่ให้สังเกตระยะทางนะเวลาไม่ต้องมาสังเกตอ่ะพอเดิน jog หกเนี้ย jog ความเร็วหกช้าๆช้าๆไป อันนี้คือ warm ร่างกายสักให้นี้มันถึงตอนแรกเดินไปแล้วห้า jog อีกสักห้าหรือสิบก็ได้ให้เป็นรวมเป็นสิบห้านาทีก็ทีนี้เริ่มมาดูที่ distance ละ กิโล ร้อยเมตรอ่า นี่ผมจะแนะนำพอเราวิ่งหกอยู่เนาะหก ผมทีนี้ผมจะให้เพิ่ม หกวิ่งคือว่าจ็อกกิ้งเบาๆช้าๆไม่เร็วมาก หกนี่คือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่ใช่เพจหกนะถ้าเป็นนักวิ่งจะเข้าใจผิดหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไม่ใช่เพจหก อ่า ผมให้กดดูนี่ สิบสองเลยหรือถ้าใครมีสิบห้าก็กดสิบห้า ดูระยะทางเมื่อกี้มันสิบนะ เท่ากับว่าหนึ่งร้อยสามสิบเมตรหนึ่งร้อย นี่ตอนนี้มาสี่สิบเมตรแล้ว ห้าสิบเมตร แนะนำคือ เนี่ยความเร็วสูง สองร้อยเมตร เนี่ยสมมติอ่ะเมื่อกี้ศูนย์แล้วกันอันนี้สองร้อยปังเท่ากับสองร้อยเมตรแล้ว กลับมาเดินกดเลขสามความเร็วสามเดินจึงจึงจึงเดินสองร้อยเมตร อ่าเข้าใจไหมครับ เร็วสองร้อยเมตรเดินสองร้อยเมตร แต่ถ้าใครเร็วสองร้อยเมตรไม่ไหวความเร็วสิบห้าสูงเกินไปก็ลดมาสิบสี่ สิบสาม สิบสองเอาแค่ไหวเอาแค่ไหวจนไม่ไม่ใช่หมดเกลี้ยงนะเอากับเออยังพอกลับมาเดินได้เพราะเราต้องทำหลายเซต เร็วสุด เราตั้งได้สิบสองก็ตั้งเป็นสิบห้าได้เราเร็วสุดแต่ละคนความเร็วแต่ละคนไม่เหมือนกันเร็วสุด สองร้อยเมตร อ่าแล้วก็เดินห้าหรือสี่หรือสาม สองร้อยเมตรสลับกันอย่างนี้สิบเซต แค่นั้นเองครับแค่นั้นเองใช้เวลาน้อยด้วยใช้เวลาเนี่ย ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอย่างใครวิ่งช้าหน่อยอันนี้เป็นสิบหรืออะไรก็จะ ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเวลาเร่งด่วนแป๊บเดียวได้แล้วเรียกความฟิตได้ดีเพิ่มความฟิตได้ดีรักษาความฟิตได้ดีอันนี้คร่าวๆง่ายๆลองทำดูนะครับ